ไม่มีเหรอวันนี้เอาลูกมาด้วยมีผ้าอ้อม รอบที่แปดแล้วไอ้คนนี้ <laughs> อ่ะดีใจ ไปรับรถได้ไปรับรางวัลที่รถ
ครับไปรับรางวัลนะครับ
แล้วก็เอารถไปจอดได้เลยแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยใครอยากดื่มเหล้าก็ดื่มใครอยากทำอะไรก็ทำกินข้าวกินน้ำ
ครับ ครับ คืนนี้เราเราอยู่กันที่นี่นะครับถึงถึงดึกเลยแล้วกันนะครับแล้วก็
ที่นี่เขามีข้อห้ามอะไรบ้างไหม
จริงๆแล้วไม่มีข้อห้ามครับมันเป็นเหมือนกับสัญญาใจระหว่างคนที่มาเที่ยวมางานนะครับกับผู้จัดงานนะครับ
ลืมบอกไปครับเที่ยวที่แล้วมีพี่แอดคาราบาวมา
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
พี่แอดฝากมาชมพวกเราด้วยว่ารถซีรถคลาสสิกของพวกเรานี่ก็สามารถช่วยเหลือสังคมได้
ครับถูกต้องครับ
แล้วก็เขาดีใจมากด้วย
ครับ
อยู่กันนิ่งๆดีๆ
ครับ
เขาบอกปีหน้าเขาจะมาอีก
โอ้ยินดีมากครับ
ถ้าเขาว่าง
ครับเพชรบูรณ์ที่
ครับ
เดี๋ยวเราจะสนุกกับดนตรีสักสองเพลงนะครับเบรกสักสองเพลงก่อนระหว่างรอการเคลื่อนย้ายรถออกจากบริเวณกองประกวดนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็
อ๋อนะฮะ เราจะเป็นแบบมีร้องเพลงหรือว่ามีแต่ดนตรีครับ
โอ้ขอจะพูดก่อนครับพี่อุ๊ดครับ
อยากร้องเพลงนี้จังเลยไม่รู้มีใครร้องไปยัง เฮ้ยใจนักเลงใครร้องไปยังวะ ยังไม่มีใครร้องด้วย
อีกสักสองเพลงครับ ของ
คนละเพลง
โอ้โหพี่อุ๊ดเดี๋ยวก่อนก่อนครับเดี๋ยวผมลงล่างหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาช่วงดึกๆก่อนพี่อุ๊ด
เอาพี่ปูไปไหนนะฮะ
ของพี่อุ๊ดโซโล่ก่อนเลย
อ๋อพี่ปูเปลี่ยนชุดด้านหลังครับ
เฮ้ยไอทิศมาตาแกบ้างละ
อ๋อ
อ่ะใจนักเลงทุกคนเต้นอยู่กับที่ใครอยากใครใครดื่มดื่มใครใครดูดดูด
ครับ
ดูดดื่ม
แล้วถ้าค้าล่ะพี่
ใครใครไหว ใครใครเด้าเด้า เราไม่ได้ทะลึ่งนะฮะเราถือว่าเราเป็นเพื่อนกันทั้งหมดเลย
ครับผม
เดี๋ยวพร้อมแล้วครับยกบนเวทีกับพี่อุ๊ดครับขอเสียงปรบมือพี่อุ๊ดไปต่อครับ
พร้อมยังครับ ครับ
วัยรุ่นวัยรุ่น
หมดแรงแล้วเมื่อกี้เต้นไปชุดใหญ่ เธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงมันปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ ได้ยอมให้สั่งแต่ตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริง ได้แต่ยิ้ม อวยพรให้ไปดี
ให้เธอได้กับเขา แล้วเราแอบดู
ว้าย
อะไรที่เสียใจ ส่วนตัวฉันจะรู้ว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา และสั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริง ให้เธอยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา สักทีสองที อย่ามี อะไรให้เสียใจ ทำไมฮะ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เคยแอบดู ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี ยังมีอะไรได้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะรู้ว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
ประกาศนะครับ
ครับผม
รถที่อยู่ฝั่งนู้นกรุณาตูดไปแถวๆนั้นด้วยนะฮะ
โอ้โห
เพราะเดี๋ยวรถจะออกแล้วครับ
อ๋อ
ต้องไปต่อที่กรุงเทพ
อะไร
เดี๋ยวไปงานต่อที่กรุงเทพ
อ๋อพี่โอจะไป
อะไรขอ